เต๊ะ ศตวรรษเปิดตัวลูกสาวครั้งแรกรับลูกเปลี่ยนชีวิตจากเคยคิดนับถอยหลังวันตาย พ่อเป็นคนมุ้งมิ้งเลย ใช่เล่นทุกอย่างเขาเล่นอะไรก็อยากเล่นกับเขา เป็นเรื่องปกติเลยแค่ผมทำให้เขาหัวเราะได้ผมก็มีความสุข อีกหน่อยพูดได้พ่อจะมุ้งมิ้งกว่านี้อีกเผลอๆใส่ชุดเจ้าหญิงเป็นเพื่อน ผมใส่ที่คาดผมมาแล้วครับ หัวเราะ เราก็ปรับเยอะเหมือนกัน เราได้รับความผิดชอบจากของขวัญที่พระเจ้าให้ ผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องปรับตัวเองเช่นกัน ตอนแรกเห็นในงานหนึ่งเต๊ะเอาเด็กมาด้วยก็คิดว่าร้องแน่ๆ แต่เขาไม่ร้องสักแอะพ่อแม่เลี้ยงแบบคุยกับเขาตลอดทุกคนเล่นกับเขาหมด ใช่ครับ เขาติดพี่ตินามากพี่โบก็มาทักทายเขาก็ให้ทุกคนเล่นด้วยหมดเลย การที่เขาไม่กลัวคนอาจมาจาก เราคุยกับเขาเยอะสื่อสารกับเขาเยอะ ถ้าเราใช้เวลาพูดกับเขาเยอะๆ มันจะทำให้ตัวเขารู้สึกคุ้นเคยกับเสียง อนาคตห่วงห่วงมากเรื่องห่วงเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องห่วงแอบคิดเหมือนกัน อย่าว่าผมนะตอนนี้เขา6 เดือนแต่ผมคิดถึงช่วงที่ เขาแต่งงานผู้ชายบนโลกก็ไม่ได้ดีทุกคนนะลูก หัวเราะ เราคิดเยอะจริงๆแล้วเคยเห็นคลิปหนึ่งใหม่ที่มีงานแต่งงานแล้ว พ่อบอกสามีว่าถ้าวันหนึ่งไม่รักให้เอามาคืนนะ โห ผมเห็นภาพนั้นแล้ว ขออย่าให้พูดประโยคนี้นะ ขอให้มีสามีที่ดีนะ ลูกเราคิดไปไกลมากครับ น้องเคยผ่านเหตุการณ์ทำให้พ่อแม่มือใหม่เกือบหัวใจวาย น้องป่วยครั้งแรกและหนักมาก มันมีความซับซ้อนเยอะมาก เนื่องจากวันนั้นผมไปรับใช้คริสตจักรหนึ่งแล้วพายาด้าและภรรยาไปด้วย ขณะที่กำลังเตรียมตัว 40 นาทีต้องรับใช้ยาด้ามีตุ่มแดงแดงขึ้นที่ปากผมก็อุ้มน้องขึ้นบ่าคนข้างหลังก็บอกว่าหน้าน้องแดงแดงเนอะ เราก็คิดว่าที่เราเห็นตรงริมฝีปากเฉยๆพอเอาน้องออกมาน้องหน้าแดงขึ้นเรื่อยๆ หน้าก็เริ่มบวมผมตัดสินใจยากมาก เพราะวันนั้นคนมาเยอะคนมารอฟังเยอะก็เลยแยกกันให้ภรรยาเอายาด้าขึ้นรถไปโรงพยาบาลใกล้เคียงคือโรงพยาบาลรามคำแหง สักพักฝนก็เริ่มตกและตกหนักมาก ผมก็คุยกับทีมว่าต้องแยกตัวแล้วนะก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปดักรอที่ห้อง ER ฝนก็ตกหนักเรื่อยๆ แจ็คกี้ก็บอกว่า ลูกร้องตลอดเลย ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามวิ่งข้ามถนนไป เปิดประตูท้ายรถแล้วเอาเด็กออก อุ้มข้ามมาขอบคุณพระเจ้าที่โรงพยาบาลรามคำแหงก็ดูแลเด็กอย่างดีทำทุกอย่างรวดเร็วมากสุดท้ายคือเขามีอาการแพ้และไม่ใช่เด็กทุกคนจะแพ้เขาแพ้ตระกูลน้ำมันส้ม อาจมีเปลือกส้มอยู่บริเวณใบหน้าเขา เขาไปจับเล่นๆแล้วไปโดนหน้าเขาก็ขอบคุณพระเจ้านะ พอเรารู้ว่าเขาเซนซิทีฟด้านไหนเราก็จะได้ระวัง ก็ทำให้เราเรียนรู้บางทีเราคิดว่าเราโอเคแล้วนะกับการดูแลน้อง แต่ก็มีบาง จุดที่เราขาดตกบกพร่องเช่นกัน เหตุการณ์แบบนี้ทำให้เราหันกลับมามอง เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนอาจมีโมเมนต์นี้ว่าทำไมเราเลี้ยงลูกไม่ดีเลย หลังเหตุการณ์นั้นทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทำให้ผมนอยเหมือนกันว่าเราลืมเรื่องอะไรไปเราตั้งคำถามว่าเราเป็นพ่อที่ดีได้จริงเหรอมันรบกวนความคิดเยอะมากไม่คิดว่าตัวเองจะยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อลูกเยอะแยะมากมายอย่าคิดว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อลูกคิดว่ามีชีวิตถึงตอนนี้ก็เกินความคาดคิดแล้วเพราะสมัยก่อนผมเคยป่วยมาก่อนผมทำงานที่ไต้หวันแรงกดดันเยอะมากผมเคยอยู่กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาก่อนมีการทำบาปทำหลายอย่างที่รบกวนชีวิตของผมพอเราป่วยมันก็มาอยู่ในการล่อลวงว่าเราดีไม่พอนะทำไมเป็นคนแบบนั้นทำไมทำแบบนี้มันทำให้เราเข้าสู่กระบวนการป่วยแล้วการป่วย5 ปีมันทรมานมากๆฉะนั้นการที่วันนี้ผมมีลูกได้มีคนที่ผมต้องดูแลมันเกินความเข้าใจมากๆแต่มันก็ยังแวบเข้ามารบกวนบ้างเช่นกันแต่การรบกวนมันอาจไม่เหมือนเดิม สิ่งรู้สึกในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาผมเริ่มคิดว่าในวัย 42 ของผมผมจะอยู่กับเขาได้นานเท่าไรเนื่องจากคุณพ่อผมเสียตอน 77 ผมก็คำนวณแล้วว่าเออวะก็ไม่เยอะนะถ้าได้เท่าคุณพ่อแต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะเพราะสมัยก่อนผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมจะตายยังไงผมไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้วผมรู้สึกว่าโลกนี้มันอยู่ยากจังเลย จริงเหรอที่เคยบอกว่าเคยนับถอยหลังวันตายของตัวเอง ใช่เคยคิดว่าการอยู่บนโลกเป็นเรื่องที่ยากมากสมัยก่อนผมได้ยินคำว่าผู้ป่วยซึมเศร้าผมไม่เคยเข้าใจเลยแต่พอผมกลายเป็นผู้ป่วยเองผมถึงเข้าใจวิธีคิดและความเจ็บ ปวดมากขึ้นมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูยากไปหมดทำไมโลกเราไม่เหมือนคนอื่นเขาทำไมชีวิตเราแย่จังเลยคนรอบตัวไม่ดีทั้งที่จริงๆมันดีนะแต่เรามองไม่เห็นมุมนั้นแต่จากคนที่นับถอยหลังจะตายตอนนี้พระเจ้าผมอยากอยู่นานๆอยากมีชีวิตอยู่อยากเล่นกับเขาอยากรู้ว่าอนาคตเขาเป็นยังไงอยากเป็นเพื่อนเขาอยากคอยปลอบเขาอยากให้กำลังใจเขาอยากอยู่ใกล้ๆเขาไปยาวๆผมคิดว่าหลายคนที่เคยมีประสบการณ์อยากฆ่าตัวตายแล้วเขาได้อยู่จุดนี้ได้มีโอกาสดูแลเด็กสักคนหนึ่งดูแลของขวัญที่พระเจ้าให้ผมว่าเขาจะเปลี่ยนความคิดแบบผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่พระเจ้าให้ผ่านแจ็คกี้และยาดาผ่านมาถึงผมว่าการที่ผมตัดสินใจมีชีวิตอยู่ต่อนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องตอนนั้นก็ดังมากประสบความสำเร็จมากดูพร้อมมากในทุกๆด้านของชีวิตอะไรทำให้กลับไปอยู่ในสภาวะแบบนั้นต้องยอมรับว่าการประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่ดีแต่ขณะที่ประสบความสำเร็จผมอยู่ต่างประเทศคนเดียวผมไม่มีผู้ปกครองไม่มีคนที่คอยให้ปรึกษาเวลาผมมีปัญหาผมไม่มีใครเลยผมต้องคิดเองถามเองตอบเองตลอดยุคผมไม่เหมือนยุคน้องๆที่ไปจีนไต้หวันยุคนี้สบายหน่อยแต่ยุคผมเหมือนยุคทางลูกรังน้องเขาไปแบบทางด่วนผมไปแบบทางลูกรังทำงานหนักมากตื่นตี 4เสร็จ 4 ทุ่ม 90 วันต่อเนื่องร่างกายมันไม่ไหวสองอย่างที่บอกแม้ผมจะมีชื่อเสียงมีรายได้ที่ดีแต่ก็เป็นประตูนำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตด้วยสมัยก่อนเคยกินเหล้า สูบบุหรี่เคยเที่ยวหรือการเคยมีชีวิตคู่มาก่อนผมก็เป็นสามีที่ไม่สัตย์ซื่อถูกล่อลวงด้วยหลายสิ่งสิ่งนี้ก็กลับมาจู่โจมผมในวันที่ผมอ่อนแอที่ สุดในวันที่ผมป่วยผมถึงได้บอกว่าความคิดต่างๆเข้ามาว่าแกไม่ดีๆเต็มไปหมดเลยแล้วไม่มีเหตุผลที่เราจะตอบว่าใช่มันไม่ดีจริงๆก่อนหน้านั้นผมมีข้อผิดพลาดเยอะมากแต่ด้วยความรักจากพระเจ้ามีคนเข้ามาพูดกับผมเยอะมากว่าพระเจ้ารักพี่เต๊ะนะผมก็ไม่เข้าใจความหมายว่ารักแล้วยังไงวะจากที่ผมปิดใจผมก็เริ่มให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของผมผมเริ่มไปโบสถ์ยอมให้คนบางคนเข้ามานั่งคุยกับเราเมื่อก่อนผมคุยกับใครไม่ได้เลยคิดว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายเราจะตำหนิเราตลอดแต่พอเราเริ่มต้นใหม่ถึงรู้ว่าชีวิตมีค่ามีความหมายมากถึงได้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ผมได้กลับมาเริ่มต้นใหม่และมีชีวิตสามารถกลับมามีลมหายใจและได้รับของขวัญที่เป็นน้องยาด้า มีโอกาสสวีทกับภรรยาบ้างไหมตั้งแต่มีลูกลดลงจริงๆครับชีวิตมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับ เราอาจไม่ได้ออกไปสองคนเหมือนไปต่างจังหวัดก็น้อยมากนอกจาก 3-4 เดือนที่เขาเริ่มนั่งคาซีทได้แข็งแล้วถึงออกไปก็น้อยลงจริงๆแต่ก็ทดแทนด้วยเรื่องอื่นๆมีไหมออกไปสวีทกันเองสองคนแต่ไม่รอดมีครับเราตั้งใจฝากคุณยายไว้แต่สุดท้ายก็ต้องรีบกลับมาตอนนี้กลายเป็นว่าชีวิตปัจจุบันของเราคือเสร็จงานกลับบ้านผมคิดว่าครอบครัวก็เป็นประมาณนี้แหละแต่ก็แปลกนะเมื่อก่อนเราจับมือกันสองคนตอนนี้เราจับรถเข็นด้วยกันหัวเราะก็เปลี่ยนไปคุณภรรยากำลังจะเตรียมตัวไปใช่ครับเรามีแผนมีน้องคนที่สองแต่ประเด็นคือแจ็คกี้เขาเป็นแอร์เขาต้องเก็บชั่วโมงให้ได้ก็อาจไม่ใช่ปีสองปีนี้ก็อาจต้องเว้นช่วงเหมือนกัน ผมก็คิดเหมือนกันว่าตอนนั้นผมจะไหวไหมหัวเราะผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่พระเจ้าเลยแล้วแต่ว่าจะให้น้องสาวหรือน้องชายยาด้าก็จะเป็นพี่ที่ดีเสมอ